ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
กลับมาบ้านเรากันบ้างคุณผู้ชมคือมันมีดราม่าเรื่องหนึ่งคือเขาบอกว่ามันมีลูกจ้างรายหนึ่งคือครอบครัวหนึ่งเขาจูงลูกจูงหลานคือต้องจูงลูกแล้วเมียก็ตั้งท้องเนี่ยเดินออกมาครับคุณผู้ชมครับจากลำลูกกามาถึงเขตสายไหมแล้วก็บอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินเหลือ80 บาทเพราะว่า ติดโควิดและถูกนายจ้างไล่ออกมาจากที่ทำงานไล่ออกจากที่พักซึ่งตอนแรกทุกคนฟังดูแล้วรู้สึกเฮ้ยมันสะเทือนใจและมันหนักมากเลยทีนี้ทางเพจสายไหมต้องรอดก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยได้เข้าการช่วยเหลือได้เข้าช่วยเหลือแล้วล่ะนะโดยชายวัย
อืม
23 ที่เป็นสามี เปิดเผยกับทีมข่าวช่องวัน 31 บอกว่าเขาทำงานอยู่ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างแถวลำลูกกาภรรยาก็จะอยู่ห้องพักเลี้ยงลูกจู่ๆภรรยาไม่สบายพอไปตรวจเอาติดเชื้อโควิด -19 ก็เลยรีบไปบอกนายจ้างหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือแต่กลับกลายเป็นว่าถูกนายจ้างไล่ออกมาไล่ออกจากงานไล่ออกจากที่พักเขาก็เลยบอกว่าตัวเขาลูกน้อยกำลังรอผลตรวจเนี่ยก็สงสัยน่าจะติดโควิด -19 เหมือนกันครับ
ไม่ต้องทำแล้วงานออกเก็บของออกเลย ตอนนี้เลย คือยังไม่มีจุดหมายตอนนั้นแค่พาลูกพาแฟน เดินไปไม่มีจุดหมายเลยว่าจะอยู่ตรงไหนกันเลยใจดำมากพี่ตั้งแต่ผมทำงานที่อื่นมาไม่เคยเจอเจ้านายแบบนี้เลยอยากให้อย่าไปไล่เขาออกให้เห็นใจอะพี่อย่าไปไล่เขาออกเลยให้เขารักษาตัวให้มีที่พัก ให้เขารักษาตัวหายก่อนหรือว่า ช่วยดูแลเขาไปก่อน ไม่ต้องไล่เขาออกไปที่อื่นเพราะว่าไล่ไปที่นู้นเขาไม่ได้ไปไหนเหมือนกันเลย
แต่ทีนี้คุณผู้ชมนี่คือทางฝั่งของลูกจ้างถูกไหมเราก็เลยเดินทางไปที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างนี่แหละซึ่งเป็นร้านที่ครอบครัวนี้เคยทำงานอยู่เจ้าของร้านบอกว่า
ฮะ
มันคนละแบบละไม่ใช่ละคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือสองผัวเมียคู่นี้มาทำงานที่ร้านได้ประมาณ1 เดือนแต่มีปัญหามาตลอดคืออะไรก่อนที่จะย้ายมาทำงานที่เนี่ยไปขโมยมอเตอร์ไซค์ของนายจ้างเก่าแล้วก็ขี่มาใช้ที่ทำงานใหม่จนนายจ้างเก่าเขาต้องตามมาคืนน่ะแล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาทำงานไม่ได้เคยไล่ออกแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นสงสารเด็กก็เลยให้ทำงานต่อแต่ขาดงานบ่อยเพราะว่าชอบไปเสพยากับเพื่อนก็เลยไล่ออก
อ๋อ อา อืม
ยืนยันไม่ได้เกี่ยวกับโควิด -19 เลยไล่ออกเพราะเรื่องยาเสพติดล้วนๆเลยครับ
ตอนแรกมันไม่มีโอกาสเด็กมันติดยาทั้งคู่นะ ติดยาทั้งสองคนก็จะให้มันออกแต่ติดปัญหาเรื่องลูกมันมีลูกอยู่ เราก็ถือว่า มีเด็กอ่ะช่วยมันแต่มันไม่คิดว่าเราช่วยมันกลับไปใส่ข่าวแบบนั้นผู้หญิงเป็นคนใส่ข่าวผู้หญิงไม่ทำอะไรเลยมันหายไป2 วัน มันไปเล่นยามา แล้วพอทำงานแล้วมันดีดมันไปมั่วยาเสพติดกัน
ครับครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดแล้วร้านเอาออกไม่ใช่ ที่ร้านตอนนี้ไม่มีรายได้สักบาทแต่เลี้ยงลูกน้องวันละ 6,000 พี่ถามเด็กได้เลย
นี่ล่าสุดเจ้าของร้านบอกก็ต้องพาลูกจ้างทุกคนไปตรวจหาเชื้อโควิด
อืม
-19 อ่ะสรุปไม่มีใครติดเชื้อนะก็มีแต่ครอบครัวนั้นครอบครัวเดียวครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ